ห่วงจังเลย
เปิดแล้วเนาะ เปิดแล้วก็ยิ้มใส่กันเดี๋ยวที่ว่าอย่าง
ก็พูดไปหมดแล้ว
มันตลกเด้มันตลกตรงที่มันบ่มีหยังอะในหัวนี่บ่มีหยังจักก็เลยจักสิเว้าไปแนวใด ถ้าบ่มีผู้มานั่งคุยกันถ้าสิให้เกริ่นหัวข้อมาเว้า มันก็แล้วโลดแหล้ว เว้าเรื่องมื้ออื่นบวชแม่ชีอีก2 <laughs> เผื่อใครอยากร่วมบุญบวช
เห็นว่าคณะที่มา8คนก็จะบวชด้วย1คน
เหรอ ครับถ้าบวชอีกหนึ่งก็เป็น3
เจม ถ่ายรูป
บางที มันเหมือนกับว่าเห็นบวชเอาบวชเอาบวชเอาอย่างเงี้ย มันเหมือนเป็นเรื่องง่ายๆแต่เชื่อไหมคนคนหนึ่งที่จะตัดสินใจบวชมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เพราะมองจากตัวเองเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะคนที่จะทิ้งออกจากสิ่งที่ตัวเองเคยมีเคยเป็น ออกจากอารมณ์ที่ตัวเองเคยผูก ยิ่งออกจากครอบครัวที่เราเคยอยู่จิตที่มันผูกกันเนี่ย จะมีสักกี่คนที่ออกมาเรียนรู้ตัวนี้จริงๆเรียนออกมาเรียนรู้ความภาคก่อนที่มันจะภาคจริงๆออกมาเรียนรู้ความตายก่อนที่มันจะตายจริงๆ
ที่กินกี่วัน
มันอยู่ที่การเรียนรู้ทั้งหมด
มีคอลลาเบ
แล้วเราจะเห็นว่าอารมณ์ความบีบคั้นจริงๆมันเป็นยังไง ธรรมะจริงๆไม่ใช่การพูดไม่ใช่ตำราไม่ใช่อยู่ที่อะไรทั้งนั้นอยู่ที่เราเรียนรู้อารมณ์นี่แหละ เรียนรู้ทุกข์ที่มันเกิดขึ้นนี่แหละ
สมาธิ
ทุกวันนี้เราทุกข์กับอะไร
ความคิด
ทุกข์เพราะความไม่ได้ดั่งใจ เพราะอารมณ์เพราะตัณหานี่บีบคั้นอยู่ตลอดเวลา มันยังไม่ย่นย่อเข้ามาเห็นความคิดหรอกไม่มน เพราะมันยังเป็นภายนอกอยู่ เพราะมันยังไปคล้องกับอารมณ์อยู่ ความคิดนี่คือเหตุ ความคิดไม่ใช่ทุกข์แต่ความคิดคือเหตุของทุกข์ เมื่อใดที่เข้าไปยึดในกระแสของความคิดมันเป็นอารมณ์ต่อทันทีแต่สิ่งที่เห็นง่ายกว่าความคิดคืออารมณ์ เพราะเรานองเนืองอยู่ในอารมณ์แต่เราไม่เคยวกกลับเข้ามาดูอารมณ์ตัวเอง เพราะเราทำตามอารมณ์เราเป็นทาสของอารมณ์อยู่ทุกขณะ เราไม่เคยรู้สึกว่าอารมณ์นี่แหละคือศัตรูเราไม่เคยรู้สึกนะ เรารู้สึกแค่เมื่อใดที่มีอารมณ์ขึ้นมาเราต้านไม่ได้เราต้องไปทำตาม เมื่อใดที่เราทำตาม อารมณ์ที่มันปรุงแต่งขึ้นกระทบขึ้นเราไปทำอารมณ์นั้นย่อมมีกำลังมากขึ้นมหาศาลมากขึ้น เมื่อใดที่ไม่ได้ทำตามอารมณ์นั่นแหละคือทุกข์ ทีเนี้ยเมื่อใดที่มันทำทำทำบ่อยๆ มันก็เป็นกระแส กระแสอะไรกระแสบีบคั้นตัวเอง ความอดทนเราจะน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วอารมณ์ก็จะมีอิทธิพลมากขึ้นมากขึ้น ทำไมถึงฆ่ากันตายได้ง่ายๆนี่แหละ เพราะเราไม่เคยต้านเราไม่เคยเบรก เราไม่เคยเห็นเลยนะ เราไม่เคยรู้จักกับความสงบเลย เราไม่เคยรู้เลยว่าความคิดเราเป็นยังไงเราไม่เคยรู้เลย ว่าเหตุของมันอยู่ตรงไหน แต่เราจะรู้ก็ต่อเมื่อ เราไม่ได้ดังใจเราโมโห มันเลยดำเนินไปด้วยตัณหา ดำเนินไปด้วย กิเลส เอาตัวอารมณ์นี่เป็นตัวนำเราไม่เคยเอาตัวสติปัญญาเป็นตัวดำเนินเลยนะ ถ้าเราไม่มาฝึกมาหัดมาฝืน ความคิดกับความสงบเนี่ยมันอยู่ฝ่ายตรงข้ามกัน เหมือนความคิดกับอารมณ์กับความสงบมันอยู่ตรงข้ามกันมันเหมือนกับความมืดกับความสว่าง มันอยู่ตรงข้ามกันเลยมันคนละอย่างกันเลย แต่เราไม่เคยรู้จัก เราไม่เคยมาเรียนรู้ เราไม่เคยสร้างเหตุที่จะ ให้จิตใจเนี่ยมีสงบมีกำลังเลยไม่เคยรู้จักเลย มีแต่ ไปตามความคิดหลงในวังวนของความคิดในกระแสของความคิดของอารมณ์จนหลุดออกจากตัวนี้ไม่ได้ เป็นจริงเป็นจังกับทุกอย่าง สร้างความทุกข์ ให้ตัวเองทุกข์อยู่ทุกขณะ หลุดออกจากวังวนตัวนี้ไม่ได้เลย ทำยังไงอะทีเนี้ย การที่เรามาฝึกมาปฏิบัติคือเราเริ่มเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัย เห็นของอะไรเห็นของอารมณ์นี่แหละ ก็เลยมาฝึกเพื่อมาขัดมาฝืน ไม่ใช่ฝืนคนอื่นนะฝืนใจตัวเอง อยากดีเราก็ทำเอา ทุกคนรู้หมดแหละว่าอะไรเป็นอะไร ไม่มีใครไม่รู้หรอกว่าอะไรดีอะไรชั่ว รู้ทุกคนแต่จะเบรกตัวเองอยู่ไหมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวเอง ถ้าเราไม่ห้ามตัวเองไม่พาตัวเองไม่นำพาตัวเองไป ไม่มีใครสามารถพยุงให้เราไปได้ ไม่มีทาง ทุกอย่างต้องดำเนินไปด้วยตัวของเราเองต้องขัดต้องฝืน ฝืนใจนี่แหละฝืนอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนี่แหละไม่ได้ฝืนอย่างอื่นเลย เบิดแล้ว ถามแม่นติ
ค่ะแม่ครูคะแล้วอย่างบางทีเราเหมือนกับว่า เราเผลอแบบ ดุคนอื่น หรือพูดอะไรไปแบบเราก็เหมือนกับพูดไปโดยนิสัยเราใช่ไหมคะแล้วสักพักเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราพูดแรงกับเขาไปนิดนึงใช่ไหมคะแล้วปกติอะถ้ายังไม่ได้มา ปฏิบัติธรรมกับแม่ครูก็คือจะเริ่มคิดแล้วเฮ้ยเราไม่ดีเราอย่างนี้เราเริ่มแบบสร้างความ
เริ่มฟุ้ง
ใช่แต่ว่าตอนนี้คือ ช่างแม่งเหอะตัดเข้าลมอย่างเงี้ยคือแบบถูกไหมคะ
มันก็ถูกในระดับหนึ่งแต่เราจะมามันเหมือนเป็นการแก้ปลายเหตุ
นะคะ
เพราะจริงๆเราต้องฝึกให้มันเท่าทันคืออย่าให้มันได้ออกไปกระทบคนอื่น เมื่อใดที่เราสติเริ่มมีกำลังมากขึ้นนะแม่นัท ตัวความกระเพื่อมภายในคือมันจะอยากออกไปด้วยอนุสัยเดิมของเรา
ใช่ใช่
มันจะอยากออกไปด่าเขาอย่างเงี้ย มันจะเห็นอาการที่มันกระเพื่อมแสดงขึ้นมา แต่ธรรมชาติของเราถ้าเราไม่กลับมาเนี่ยมันจะทะยานออกไปเลย ทีเนี้ยให้มันเท่าทันก็คือระลึกรู้ระรู้สึกตัวบ่อยๆระลึกลมบ่อยๆ เมื่อใดที่มันรู้สึกตัวบ่อยๆทีเนี้ย อาการทีเนี้ย มันจะเด่นชัดได้มากขึ้นเวลาเรามีอารมณ์ มันจะเหมือนกับว่า มันไม่ใช่ว่าตัวสติเนี่ยด่าเข้าไปแล้ว ค่อยระลึกถึงค่อยเอ้ยไม่เป็นไรอันนี้มันก็คือคิดกบอีกตัวหนึ่ง ซึ่งมันไม่ทัน
ใช่
จริงๆทีเนี้ยถ้ามันมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยโอเคมันจบอย่างนั้นได้จริงแต่ไม่ใช่ไม่เป็นไรนะให้ตั้งใหม่เลยอย่างน้อยๆเราจะพยายามมีสติรอบหน้าเราจะให้ไวกว่านี้ ถ้าเมื่อใดที่เราบอกไม่เป็นไร
เราก็เข้าตัวเอง
มันจะรู้สึก มันจะเหมือนไปเพิ่มกำลังให้ความคิดตัวเนี้ย มันก็จะไม่เป็นไรอีก จริงๆเราต้องตั้งเจตนาเลยว่าอย่าให้มันเป็นอย่างนี้อีก พยายามฝึกให้มันเร็วกว่านี้ ทีเนี้ยตัวสติเนี่ย เวลามันมีกำลัง มันจะสกัดกั้นอารมณ์ได้เลย แต่ตอนเนี้ยสติเรามันวิ่งช้าไปนิดนึง <laughs> มันไม่สกัดกั้น แต่มันก็ยังดีที่มันยังเห็น จากแต่ก่อนอย่าลืมนะก่อนปฏิบัติเราไม่เคยเห็นอาการพวกนี้เราไม่เคยเห็นหรอกว่าเราเป็นคนผิด เราไม่เคยเห็นหรอกว่าเราไม่น่าทำอย่างเงี้ยเพราะเรามีแต่จะไปโฟกัสออกข้างนอก มันก็ดีขึ้นแต่เราต้องฝึกต่อไปอีกจนมันเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น ดีแล้ว
แต่ก็ มันเร็วเจ้าค่ะ
เร็วไอ้ที่พูดเนี่ยเหมือนสายฟ้าฟาดเลย
ใช่คือแบบ
กระแสทุกอย่างเร็วมากเพราะมันเอาอนุสัยเรานี่แหละเป็นตัวดำเนินถึงบอกว่าตัวนิสัยเรานี่แหละ
มัน
เป็นตัวบ่งชี้อะ ว่าเราเป็นคนยังไง ยิ่งเราแสดงอะไรออกไปจริงๆมันไม่ได้หมายถึงว่าเขาเป็นยังไงนะเราเนี่ยเป็นยังไง มันอยู่ที่เรามันไม่ได้เกี่ยวกับเขาเลย การที่เราอยากพูดเรื่องของใครสักคนหนึ่งมันไม่ได้หมายถึงว่าเขาเป็นยังไงเลยนะไม่ได้เกี่ยวกับเขาเลย มันขึ้นอยู่กับตัวเราผู้พูดเนี่ย หลวงตาบอกว่าอะไรอ่ะ พฤติกรรมของเราคือกระจกเงาของความคิด มันสะท้อนออกจากภายใน หนูถึงบอกว่าไม่มีคนดีที่ไหนนะที่จะไปเห็นแต่ความไม่ดีของคนอื่น ดูดีๆนะเมื่อใดที่เราเห็นแต่ความไม่ดีของคนอื่นความไม่ดีนั้นมันมาจากไหน
มาจากเรา
มาจากเราเพราะมันมีอะไรในใจมันย่อมแสดงสิ่งนั้นออกไป
แม่สุคะแล้วอย่างนี้คือว่า จะฝึกยังไงคะคือสมมุติว่าใครมาแบบเขาเรียกภาษาหูพอหูกระทบเงี้ยแล้วเหมือนแบบเฮ้ยยุ่งจริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าครั้งต่อไปคือเราไม่ต้องการที่จะแบบว่ากลับเขาอย่างเงี้ยเราจะต้อง
ตัดกลับมารู้สึกตัว พยายามทำลมให้เยอะหนูถึงบอกว่าก่อนที่เราจะคิดพูดทำอะไรลงไป หายใจเข้าทีนึงกลับมารู้สึกตัวตัวสตินี่แหละจะเป็นตัวชะลอเป็นตัวกั้น กระแสที่จะเข้าไปร่วมกับอารมณ์ แต่ขบวนการนี้ถึงบอกว่ามันไวมาก มันถึงต้องใช้การระลึกรู้บ่อยๆสติถึงจะมีกำลังตั้งขึ้นมาได้ มีอะไรกลับมามีอะไรกลับมาหายใจมาระลึกรู้รู้สึกตัว ทำอย่างนี้บ่อยๆทำให้มาก ทำให้มากเจริญให้มากแล้วเราจะเห็นผลด้วยตัวของเราเอง พอเราทำบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆตอนแรกเนี่ยเหมือนเวลามีความโกรธขึ้นมาเราก็ เจตนาหายใจเข้าใช้เจตนาเข้าไปตัด จนมันเริ่มมีกำลังใช้เจตนามีอะไรเกิดขึ้นใช้เจตนาหายใจเข้าไปตัด จนพอมันเริ่มมีกำลังมันจะเข้ามาตัดเองอะ แล้วเราก็จะเห็นด้วยตัวของเราเอง ว่ามันสามารถเฮ้ยรอบนี้เราไม่ได้ตั้งใจนะ เราไม่ได้ตั้งใจหายใจเราไม่ได้ตั้งใจให้มันตัด มันตัดของมันเองก็แสดงว่าสติของเรา เนี่ย ถ้างั้นเขาจะเรียกมรรคเรียกผลเหรอไอเหตุที่เราทำนี่แหละ ตัวสติที่กลับมาระลึกรู้นี่แหละคือมรรค ไอผลที่มันสามารถตัดกระแสของอารมณ์ได้ในสิ่งตอนที่เราเห็นโดยที่เราไม่ได้เจตนาทำนั่นแหละผล มันก็เกิดจากเหตุที่เราทำนี่แหละ
อืมแสดงว่าเวลาที่เรามีความรู้สึกขุ่นเคืองหรือว่ามีความรู้สึกที่ไม่พอใจเกิดขึ้นอย่างเงี้ย ไอความรู้สึกของเราที่จะไปแก้มันกลับไปจดจ่ออยู่ที่อารมณ์อยู่ที่ความรู้สึกตรงนั้นน่ะ นั่นคือไม่ใช่การแก้ใช่ไหมมันเหมือนกับจะไปพยายามแก้ตรงความรู้สึกตรงนั้น
หน้าที่เดียวของการปฏิบัติคืออยู่กับลม
อันนั้นคือผิด
คือมีสติระลึกรู้ มันไม่สามารถเข้าไปแก้ได้ด้วยตัณหาด้วยความคิดไม่สามารถเอาตัวความคิดเข้าไปแก้ความคิดได้แต่เมื่อใดที่คิดที่จะแก้นั่นคือเพิ่มกำลังให้มัน มันเป็นหลงกลของกระแสของความคิดอีกตัวมันเป็นตัวคิดที่ซ้อนขึ้นมาอีกตัว จริงๆเมื่อใดที่เข้าไปอยากแก้หายใจตัดกลับเลย เคยมีไหมนั่งหาวิธีเพื่อที่จะหยุดคิด นั่งเพื่อที่อยากให้ตัวเองหยุดคิดจริงๆแค่เราตัดกลับหายใจเอาความรู้สึกมา มันหยุดณขนาดนั้นเลย มันไม่ได้ใช้ความคิดที่จะเข้าถึงไม่มีทาง เราถึงหลงกล หลงอยู่ในขบวนการของความปรุงแต่ง ของจิตอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวมันปรุงดีเดี๋ยวมันปรุงชั่วเดี๋ยวมันปรุงรักปรุงเกลียด แล้วเราก็ทุกข์ไปกับสิ่งที่มันปรุงแต่งขึ้นมา พอใจยินดีอยู่ในกับสิ่งที่ ปรุงขึ้นมาแล้วก็หลงวนอยู่กับอารมณ์พวกนั้น อันไหนก็จัน
อ๋อเปล่าค่ะ
แม่ครูคะแล้วถ้าเรายังติดกับนิสัยที่แบบเราคิดว่า เราเป็นคนเก่งเราทำนู่นทำนี่ได้แล้วมันเหมือนกับเราไปเพิ่มอัตราตัวเองอย่างเงี้ยเรา <laughs> จะต้อง
มันเป็นได้แต่แม่นัทก็บอกอยู่แล้วเราคิดว่า
เราคิดว่าเราเก่ง
เราคิดว่ามันก็เป็นแค่ความคิดมันก็เป็นแค่ความเห็นของเรา จริงๆมันไม่มีใครเก่งกว่าใคร เมื่อใดที่เรารู้สึกว่าเราเก่งเราฉลาด เชื่อไหม มันเหมือนทำร้ายตัวเองนะ
มันเหมือนหลบเหมือนมันเหมือนไปเพิ่ม
มันเป็นมานะมันเพิ่มความอหังการมมังการในใจเรา
ใช่ใช่ใช่เพิ่ม
ยิ่งมีแต่ทำร้ายตัวเอง
อืม
มันไม่เก่งจริงหรอกถ้าเก่งจริงต้องสร้างความสงบให้เกิดขึ้นแก่จิตแก่ใจถ้าเก่งจริงต้องพาใจตัวเองออกจากทุกข์ให้ได้ ถ้ายังทุกข์อยู่แสดงว่ามันเก่งหลอก เก่งไม่จริง
อืม
อย่าให้ตัวจิตตัวเนี้ยอารมณ์ตัวเนี้ยหลอก คนอื่นหลอกยังไม่เสียหายเท่าเราหลอกตัวเองนะ
ใช่
<laughs> หลอกตัวเองนี่น่ากลัวที่สุด เราไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองนี่แหละคือข้าศึกของตัวเองไม่เคยรู้สึกเลย จริงๆสิ่งที่เราควรสู้จริงๆคือสู้กับตัวเองไม่ได้สู้กับคนอื่น สู้กับอารมณ์และความคิดความเห็นของตัวเองนี่แหละ ศัตรูภายนอกนี่ไม่ได้น่ากลัวนะ มารในใจเราต่างหาก มันสามารถทำลายล้างสามารถทำความพินาศให้แก่จิตแก่ใจนี่โอ้โห ย่อยยับมากเลยนะ แต่เหตุที่ทำต่างหาก มันจะปรับมันจะดำเนินไปของมันเองมันไม่มีใครพอใจยินดีในการเสียสละมาตั้งแต่ต้นไม่มีมันต้องทุกข์ต้องฝืนเหมือนกัน แต่เราจะอดทนได้ขนาดไหน มันขึ้นอยู่กับจิตกับใจเราไม่มีใครที่ บ่เกี่ยวดอก มันมีปัญหาอยู่กับระบบกับไมค์
ไม่ดังเลยค่ะ
บ่เป็นหยัง
ขออนุญาตปิดไลฟ์เลยนะ
มันมีปัญหาอยู่กับระบบกับไมค์
ดังใช่ไหม
มาแล้วปิด Wi-Fi
บ่
ใช้สัญญาณ
แม่
ปิดโหลดปิดโหลดพ่อกระเทินแหละเว้าบ่ไปดอก